إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى اللهมันอิตตะกัลลอฮะวะกอวะมันตะวักกะละอะลัยฮิกะฟาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้ และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะเรียนให้พี่น้องผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทราบถึงความสำคัญของเดือนที่เรานั้นได้ใช้ชีวิตและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เรามีโอกาสเข้าสู่ในเดือนชะบาน วันนี้เข้าสู่ในวันที่หก ด้วยกับการนับของสำนักงานอิสลามประจำจังหวัดเมื่อเวลาเรารู้แล้วว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานให้เรานั้นมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะประกอบคุณงามความดีดังนั้นเราจะต้องรีบเก็บเกี่ยวคุณงามความดีเหล่านี้ก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเอาโอกาสเหล่านี้โดยที่ท่านนั้นไม่ทันที่จะเตรียมตัวมีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ให้ความสำคัญกับเดือนชะบานก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันใกล้นี้โดยมีหะดีษที่บันทึกโดยอิหม่ามอันนะซาอี และรายงานจากท่านอุซามะห์บินซัยดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากุนตุยารอซูลุลลอฮ์ฉันได้กล่าวแก่ท่านรอซูลว่าโอ้ท่านรอซูลเอ๋ยลัมอารอกะตะซูมุชะฮรอนมินัชชูฮูริมาตะซูมุบินชะบานฉันไม่เคยเห็นท่านมีท่าทีในการถือศีลอดในเดือนหนึ่งเดือนใดมากไปกว่าเดือนชะบานกอละซาลิกะชะฮรุนยักฟุลุนนาสุอันฮูบัยนะรอญับวะรอมฎอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึงเหตุผลของการเผลอเรอของมนุษย์ หรือของการที่มนุษย์นั้นหลงลืมอยู่ตลอดเวลาดังนั้นการสะกิดหรือการไข้ควร ให้มนุษย์นั้นตื่นอยู่ตลอดเวลาถือเป็นหน้าที่สำหรับผู้ที่เป็นรอซูลหรือศาสนทูตสำหรับครูบาอาจารย์ ที่รู้หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างน้อยๆเราหยิบยกหะดีษของท่านนบีมาเพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะคิดและใคร่ควร ถึงความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นอยู่ในช่วงเวลาของการเตรียมตัวเข้าสู่ในเดือนรอมฎอนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีให้เหตุผลว่ากอละซาลิกะชะฮรุนยักฟุลุนนาสุอันฮุบัยนะรอญับวะรอมฎอนเดือนนี้เนี่ยคือเดือนที่มนุษย์นั้นมักที่จะหลงลืมและก็เผลอเรอระหว่างเดือนรอญับและก็เดือนรอมฎอนนั่นก็คือเดือนชะบานนั่นเอง ระหว่างกลางเดือนนี้แหละเป็นเดือนที่มนุษย์มักที่จะเผลอเรอทั้งทั้งที่เดือนแห่งนี้ทั้งทั้งที่เดือนนี้เป็นเดือนที่ที่มีคุณค่ามากมายและท่านนบีก็บอกเหตุผลประการที่สองอีกวะฮุวะชะฮรุนตุรฟะอูฟีฮินอามานอิลาร็อบบินอาลามีนเหตุผลที่สองนั่นก็คือท่านนบีได้กล่าวว่าการงานทั้งหมดที่บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เก็บเกี่ยวตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งมามาถึงเดือนชะบานถือเป็นการงานที่จะถูกยกไปยังผู้อภิบาลแห่งสากลโลกแสดงให้เห็นว่าเมื่อผู้ศรัทธาเก็บเกี่ยวคุณงามความดีต่างๆตั้งแต่ เดือนมุฮัรรอมจนกระทั่งมาถึงเดือนชะบาน เดือนนี้แหละ คือเดือนที่จะเก็บเกี่ยวเพื่อที่จะนำไปขายเพื่อที่จะนำความดีนี้ยกให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความดีงามที่มันมุ่งไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านยืนยันว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอยู่เหนือถ้าหากว่าอัลลอฮฺอยู่ทุกที่แน่นอนการงานจะไม่ถูกยกดังนั้นด้วยกับความสำคัญด้วยกับความสำคัญที่เรานั้นเรามักที่จะเผลอเรอเพราะเนื่องจากอะไรพี่น้องผมยกตัวอย่างง่ายๆคนบ้านๆเมื่อเวลาเก็บเกี่ยวการเกษตรกรีดยางเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งสมัยก่อนเนี่ยมักที่จะขายเศษยางชุมจนกระทั่งได้เยอะๆเมื่อถึงเวลานำไปขายหรือเมื่อเวลาราคามันสูงลิบหลิวนำไปขายเช่นเดียวกันในเรื่องของการถือศีลอดในเรื่องของการกระทำความดีเหล่านี้เนี่ยมันมีช่วงเวลาของมันที่เป็นการเก็บเกี่ยวเตรียมพร้อมเข้าสู่เดือนรอมฎอนดังนั้นเดือนชะบานถือเป็นเดือนที่คุณงามความดีต่างๆเหล่านี้จะถูกยกไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเหตุผลที่สามที่ท่านนบีได้กล่าวฟาอุฮิบบุอัยยุรฟาอามัลีวะอานะซออิมและฉันนี่แหละรักที่จะให้การงานของฉันความดีต่างๆของฉันที่สะสมมาถูกยกในขณะที่ฉันนั้นถือศีลอดท่านอิหม่ามอิบนุรอญับรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้กล่าวว่า หะดีษบทนี้เนี่ยได้พูดถึงแง่มุมอยู่สามแง่มุมด้วยกัน แง่มุมที่หนึ่งเดือนชะบานเป็นเดือนที่มนุษย์หรือผู้ศรัทธานั้นหลงลืมและแง่มุมที่สองมนุษย์บางคนเนี่ยคิดว่าเดือนชะบานเป็นเดือนที่ไม่มีความสำคัญหรือช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาใดนั้นไม่มีความสำคัญทั้งทั้งที่หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันถึงผลบุญ หรือความประเสริฐมากมายบางครั้งเนี่ยเราจะต้องอิงหลักฐาน อิงความเข้าใจ อิงหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและประการที่สามเพื่อที่จะไม่ให้มนุษย์นั้น มีความเผลอเรอหลงลืมให้มนุษย์นั้นตื่น อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะช่วงเวลาใดก็แล้วแต่ ไม่ละไม่ว่าจะเป็นเดือนใดก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นสะกิดตัวเอง เพื่อที่จะนึกถึงก่อนที่ตนเองนั้นจะถูกเก็บและวันนั้นเป็นวันที่มนุษย์จะเสียอกเสียใจในสิ่งที่ตนเองนั้นได้ประพฤติปฏิบัติโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวเท่าที่ควรประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอบีซาอีดอัลคุดรีกอละกอละกอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รายงานจากท่านอบีซาอีดท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลบากียาตุศอลิฮาตความดีต่างๆที่เป็นความดีที่จีรังมันยังคงอยู่ถึงแม้ว่าผู้กระทำจะล่วงลับไปแล้วก็ตาม คำง่ายๆนั่นก็คือซุบฮานัลลอฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่อัลลอฮ์ วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรแด่การเคารพภักดีเว้นแต่อัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร และอัลลอฮ์ทรงยิ่งใหญ่วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์ นี่คือการงานหนึ่งถึงแม้ว่าบ่าวของเขาจะล่วงลับจากโลกดุนยาไปแล้วแต่การงานเหล่านี้การรำลึกเหล่านี้โดยไม่ใช้ตังค์สักบาทหนึ่งโดยไม่ใช้ความทะเยอทะยานสักบาทหนึ่งแค่เพียงเปล่งออกมาการงานเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันหนักยิ่งในตาชั่ง มันเป็นสิ่งที่จะจีรังยั่งยืนกว่าสิ่งที่พวกท่านนั้นขวนขวายในโลกดุนยาซะอีก และอีกหะดีษบทหนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรานั้นหมั่นขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยรายงานจากอบีมูซาอันอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่ากอลาลีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวแก่ฉันว่ายาอับดุลลอฮ์ โอ้บ่าวของอัลลอฮ์โอ้อับดุลลอฮ์เอ๋ย ลูกของกัยสอาลาอะดุลลุกะอาลากันซินมินกุนูซินญันนะห์เอาไหมล่ะ ฉันจะแนะนำให้ท่านทราบถึงขุนทรัพย์หนึ่งจากบรรดาขุนทรัพย์ที่อยู่ในสวนสวรรค์ ท่านนบีกล่าวแก่ท่านอบีมูซาอันอัชอารีว่าลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์ ไม่มีสิ่งใดที่จะมาเปลี่ยนแปลงจากสภาพหนึ่งสู่สภาพหนึ่งอำนาจหนึ่งสู่อำนาจหนึ่งเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีใครที่จะเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไร้ซึ่งความรู้ ให้มีความรู้จากคนที่เจ็บป่วย ให้มีสุขภาวะที่ดีจากคนที่ร่ำรวยให้ยากจนจากคนที่ยากจนให้ร่ำรวยไม่มีใครสามารถที่จะกีดกัน ไม่มีอำนาจใดๆที่จะมากีดกั้นอิลลาบิลลาห์ เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครกล่าวเช่นนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รุดไปยัง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่จะรับบัญชาใช้ในเรื่องของการละหมาดและผ่านท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามในแต่ละชั้นเนี่ยผ่านบรรดานบีต่างๆและมาเจอท่านนบีอิบรอฮีมท่านนบีอิบรอฮีม ได้สั่งเสียให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ย้ำเตือนประชาชาติของท่านว่าอักซิรูกิรอซันญันนะห์ผลผลิตความดีงามที่จะเป็นการเพาะปลูกในสวนสวรรค์นั่นก็คือลาฮาวละวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์คำนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานใครก็ตามที่พูดคำนี้เนี่ย เสมือนว่าเขานั้นได้ปลูกผลหมากรากไม้ที่อยู่ในสวนสวรรค์ใครที่พูดใครที่รำลึกถึงบทดุอาบทนี้เขาก็จะได้รับผลบุญนั่นก็คือต้นไม้ต้นหนึ่งที่อยู่ในสวนสวรรค์ วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีมานอยากถามตัวของเราว่าเรานั้นสนทนาพูดคุยยุ่งเหยิงกับสิ่งที่มันไร้สาระ มากเพียงใดแล้ว และเราเผลอเรอกับสิ่งเหล่านี้ที่เป็นสิ่งล้ำค่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเตรียมไว้ในโลกหน้า นะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีนวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัลซอลิมีนอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมาซีดาวะกาลัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานุศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมุตัสลีมา وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا اللهم آت نفوسنا تقواها زكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.